ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากตัวเลขแนวทางรัฐเอ่อ รัฐบาลลาวลาวพัฒนาออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เจ็ดแปดหนึ่ง แปดห้าเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดหนึ่งแปดห้าเจ็ดนะคะบ่ไปใส่คันได้มาตัวใดกับวนเวียนอยู่หันกับท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเข้าตรงๆเลย ห้าเจ็ดตรงๆนะคะ ห้าเจ็ดตรงๆเลย หลวง ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวบอกว่า ให้ฟัน ห้าเม็ดเดียว ปรากฏว่า เข้าหาอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็น เอ่อผู้ติดตาม ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว ก็สิพากันได้เงินได้คำอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะห้าเจ็ดตรงตรง ห้าเจ็ดตรงตรง วิ่งรูดห้าเม็ดเดียว แต่เขาเนาะค่ะเนาะวิ่งรูดห้าเม็ดเดียว วิ่งรูดห้าเม็ดเดียว ตอนนี้ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวส่งตัวเลขมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่งตัวเลขมาแล้วต่องวดพร้อมที่จะต่องวด นะคะพร้อมที่จะต่องวด ท่านผู้ชมที่เขามา ที่ เขามาเมืองต่องวดใน คลิปนี้ก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนแชร์ไปนะคะท่านผู้ชมค่ะกด ติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวกะ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ออกไปผู้ละสองสามแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้ไปหาตัวเลขแนวทาง เอ่อขวัญกำลังใจให้ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ ปู่ซุ่มเงียบ เพิ่นกะ รู้สึกว่า เดี๋ยวแอดว่ามันมี ว่ามันมีอัน เบอร์ธนาคารเพิ่นอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนว่าเอาเลขบัญชีของ ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลงแน่ บัดค่าอยากเฮ็ดบุญนำหลวงปู่สั่น เดี๋ยวแอดหามึงก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดหามึงก่อน เคยเขียนไว้อยู่ตะกี้พัน ปู่ซุ่มเงียบ รัฐบาลไทยเพิ่นก็ให้มาแล้วเดี๋ยวแอดจะลงต่อกันนี่ล่ะค่ะ รัฐบาลไทยปู่ก็ให้มาแล้ว เดี๋ยวหาสมุดบัญชีก่อน หาเลขบัญชีเพิ่นจะเข้าก่อน เอาคือบ่มี ผู้ใดสิทำบุญก็หลวงปู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่บอกว่าบัญชีกลางของวัด หมายเลข ธนาคารกรุงไทยเนาะค่ะเนาะ ธนาคารกรุงไทย หกหกหนึ่ง เก้า หกสามหกสี่ห้าสี่ สิมีชื่อเอ่อ ปู่ซุ่มเงียบแล้วก็ ชื่อ คณะกรรมการอีกสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้ใดอยากทำบุญนำปู่ซุ่มเงียบนะคะเพิ่นสิเฮ็ดบุญ อิหยังฉลองศาลาเพิ่นนี่ล่ะนี่ล่ะค่ะ หกหกหนึ่งเก้าหกสามหกสี่ห้าสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนตัวเลขแนวทางของปู่ ให้ก่อนเพราะว่าปู่ส่งมาแล้ว ปู่ส่งมาแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวแอดเขียนก่อน จะมึงไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบปู่บอกว่า รูดหกเม็ดเดียว ตัวเลขแนวทาง ห้าเก้าหก สี่หกสอง หกเก้า หกห้า หกหนึ่ง หกสอง คำเตือน ปู่มีคำเตือนมาพร้อม เน้นรูด เน้นรูดไว้เลยเพิ่นว่า ปู่บอกว่าให้เน้นรูดด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งหกเม็ดเดียว เน้นรูดนะคะเน้นรูด อ๋อท่านผู้ชมคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวเนาะค่ะเนาะส่งมาให้เมื่อกี้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่งมาเมื่อกี้นี่นะคะ ตัวเลขแนวทางกะรูดหกเม็ดเดียว ตัวจับคู่ให้ก็มีหกเก้าหกห้าหกหนึ่งหกสอง เลขชุดสามตัวห้าเก้าหกสี่หกสองนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบหลังจากที่ เข้าห้าเจ็ดบนตรงๆ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือต่องวดวันที่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใดมักชอบกระจัดเลยค่ะเลขบ่หลายโตกันท่านผู้ชมค่ะ เลขมีแค่นี้ หน่อยๆแคนๆ หกเก้าเก้าหก นี่ค่ะแล้วก็หกหนึ่ง หกห้า หกสอง อันนี้ของงวดก่อน งวดก่อนกับฟันหาเม็ดเดียว ห้าเจ็ดโอ้ย เที่ยวก่อนยังมีหาชุดด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเที่ยวนี้มีสี่ชุด เที่ยวนี้มีแค่สี่ชุด ท่านผู้ชมอย่าพลาด อย่าพลาดนะคะ สี่ชุดเท่านี้ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลาวพัฒนาประจำวันที่ยี่เอ้ยประจำวันที่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมแชร์ไปเป็นขวัญกำลังใจแอดเดอร์ค่ะขอบพระคุณหลายๆท่านที่ติดตามมาตลอดขอให้โชคให้หมาน ขอให้เงินแคมแก้ว อย่าขาดเขินถงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ